สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดดร.เอถึงขั้นไม่กล้าคิดชีวิตเด็กไทยหลังพาลูกเดินแถวสุขุมวิทวันเด็กเรียกได้ว่าถูกแชร์กันไปทั่วโลกออนไลน์เลยทีเดียวเมื่อล่าสุดดร.เออดีตอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังและอดีตผู้สมัครผู้ว่ากทม.ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กระบุว่าวันเด็กพาลูกเดินแถวสุขุมวิทเจอแต่ร้านกัญชาไม่กล้าคิดชีวิตเด็กไทยซึ่งทำให้โพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไปเกือบ500ครั้งพร้อมมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นในโพสต์ดังกล่าวจำนวนมากมายเช่นมีทุกหย่อมย่าเลยครับพี่เอคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเศร้าเลยค่ะด็อกเตอร์คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าถึงมีร้านหรือไม่มีร้านเขาก็หาวิธีจนได้ออนไลน์เยอะไปหมดใช้ชีวิตให้มีความสุขก็พอดีไม่ดีเขาตัดสินใจเองได้ว่าแต่เราต้องแนะนำคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าใช่ค่ะขนาดอำเภอเล็กๆก็ยังมีคอมเมนต์ถัดมาบอกว่ามีหลายแห่งแล้วค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเพียบครับคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าแถวบ้านร้านพลังใบแถวหน้าโรงเรียนเพียบแถวบ้านมีหลายโรงเรียนมีทุกระดับชั้นเลยตั้งแต่อนุบาลประถมมัธยมมีหน้าโรงเรียนทุกจุดเลยเด็กๆเดินมาซื้องงดีมีเด็ก3ขวบใส่เสื้อขยี้ใบทั้งนั้นเลยแค่เห็นพ่อแม่เอามือถือให้ทารกมองหน้าจอน้ำลายยืดก็เวรกรรมอนาคตของประเทศไทยนี่ยังมีอีกเด็กออทิสติกเทียมไม่พอยังมีพลังใบมาเสริมอีกสมองไม่น่าเหลือให้โตแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ